อันในนั้นเมื่อกี้
อันนั้นมันเลือกช่องได้ไงมันจะเดินกี่ช่อง
อืม เออ
รอบต่อไปกูเข้าร้านได้กูไม่กลัวแล้วบอสเบิร์ด กระจอก
ทำไมอ่ะอ๋อมึงซื้อโดบใช่ไหม
ใช่
มึงจะโดบอีกแล้วใช่ไหม
โดบอย่างเดียวเลยกูอ่ะกูว่าโดบเรื่อยๆ แค่กูขอโดบกูไม่ใช้หรอกสามตรงสามเต๋ามันยาวอ่ะกูขอโดบอย่างเดียว
แต่มึงใช้ไปแล้วนะแต่ว่ามึงก็ด่าตัวเองเลย
เย็ดแม่กูจะเดินไปร้านค้าไอ้สัตว์เนี่ยแล้วพอกูโดบแล้วบวกกับท่าไอ้นี่อีกนะโหยิ่งโดบเหี้ยๆเลย
อืม
เพราะเดี๋ยวกูว่ามีท่าเดียว
ตอนนี้กูใช้สองต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ แน่กูยังมาได้ตรงนี้อีก
ลงหีบแดงเนี่ยมึงก็เก็บบอสอะกูเห็นปกติมึงก็เก็บบอสเนี่ย
โอ้ยกูต้องเจียมตัวบ้าไอ้เหี้ย หรืออย่างถ้ากูตายกูไปอยู่ตรงนู้นนะเว้ย
มึงก็เข้าบวกไปดิ
เอ้ย
นี่มึงเจอ summoner ก่อน
summoner ตบก่อน summoner อะ
อ่ะมันก็ตี summoner เอ้ย attack มึงยังแรงกว่ากูอีกไอ้สัตว์ กูยังตีมอนแค่100 กว่าเลยหน้าหีปืน
เย้แม่กูยังไม่ level up เลย
รอบนี้กูว่าต้องลงแล้วแหละ
ลงอะไรวะ อ๋อลงร้านค้าเลยเหรอ
ไหนล่ะ
เดี๋ยวคำนวณไว้แล้ว
จอมโจรขาวรู้จักอะ
จอมโจรขาว จอมโจร whitening เหรอไอ สัตว์
What do you wanna sell?
ใช่แล้วเพื่อน
เดี๋ยวเอาที่ขุดออก ด้วย
What do you wanna sell?
เดี๋ยว spinner ไหลลาวเอาออก
What do you wanna sell?
ขาย เก็บไว้อันหนึ่งไว้ดูต่างหน้า
เดี๋ยวดูต่างหน้า
What do you wanna sell? What would you like?
ไม่ต้องคิด
Thanks, mon chéri.
เป็นนักรบ มันพกได้น้อยด้วย
Thanks, mon chéri.
เดี๋ยว
Thanks, mon chéri.
ไม่เป็นไร
Thanks, mon chéri.
เฮ้ยโมชิลี
ใครเจอกูระหว่าง ทางกูพร้อมชน
Thanks, mon chéri.
กูได้หมด แตงโมเชอรี่
แตงโมชิลี
โดยเฉพาะอีเหี้ยนี่อ่ะกูไม่ได้แค้นกับแม่งเลยตั้งแต่มันฆ่ากูอ่ะ ไอ้สัตว์ฆ่ากูจัง ลงมาแบบไม่ลังเลนะเข้ามาฆ่าแล้วรีบกดเองก็ปึ้ง
ตอนนี้มัน แต่ตอนนี้มันลงมันไม่ลงมาละ
นี่ ช่วงเริ่มเกมถ้าเดินไปเจอไอ้นี่ถือว่าโหดมากนะไอ้ monster ตัวเนี้ย
New and improved.
ปกติเราจะเจอ
เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นแล้วนี่
ขึ้นละ job เต็มละมันคงจะเปลี่ยน job แหละมั้งดูท่าทาง
ดึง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  summoner อีกแล้ว อันแรกชิบหายแล้วไง แต่กูไม่รู้กูจะกันได้เปล่า อ้าวเย็ดโดเจ็บ
โอ้เป็นร้อยเลย
เจ็บเลยสัตว์ เจ็บเลยสัตว์
เจ็บปวดรวดร้าวไป
อืม โอ้ย อืม ดื้อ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 เย้กินยาแล้ว
กูชนหมดอ่ะตอนนี้บอสเบิร์ด ตอนนี้กูยังไม่มีท่าแบบมึงไงเพราะว่า job กูยังเพิ่งเปลี่ยนมา
อืม
ไอ้ท่านั้นมันต้อง job สักพักมันถึงจะออกมา บอสใหญ่อยู่ไหน
เดี๋ยวมัน
เอาไปจุดที่มันใกล้บอสใหญ่ที่สุดอ่ะกูจะไปทางนั้น
นั่นไง
งั้นกูต้องลงมาทางสายไหนสายนี้ใกล้กว่าปะสายนี้ใกล้กว่า
อืมเดี๋ยวจะไปฆ่าบอสใหญ่เลยสินะ
เอาลงบอสม่วงได้ก็ฆ่าไม่เดินสามเต๋าด้วยเดินไปเรื่อยๆย่ำต๊อกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เย้ เป็นนักรบสายโหดแล้ว
อีไงตีไม่มิดด้วยไม่ต้องกลัวมิด
อืม
<laughs> เลือดก็มีตีก็แรง
<laughs>
<laughs> เอาได้ยาโดบด้วย <laughs> สเตนบูชื่อก็บอกแล้วว่าโดบสเตน
เรียยาโดยนึงฮะ ได้จ็อบอาชีพเดียวกันเลย
มันจะ steal magic
มันล็อกอะไรวะล็อกกูอีกแก
ล็อก นี่แล้วมึงก็โดนมันล็อกไปโอ้ยหลบผิว
เออ
<laughs> มึงมี speed หลบด้วยเหรอหลบกับเขาได้ด้วยเหรอ
อืมไม่รู้ว่ารู้แต่มันจะมาเปลี่ยนอาชีพแล้วแหละ
น่าจะ คิดว่าน่าจะ
เองว่ามันจะเปลี่ยนอาชีพอะไรดูจากการอัพแล้ว
เป็นมองมั้ง น่าจะเป็นไอ้พีทอะมันมีปลดพีทไหมไงจ็อบ
อืม
แล้วถ้าเล่น พีท
Out of my way.
ต่อไปมันจะมีอาชีพใหม่โผล่มาอีกคือมันแตกไปได้หมดเลย
อืมแต่ของใครของมันเองใช่ป่ะล่ะ
ไม่ได้ของใครถ้ามุกกูตอนนี้ไปเล่นนักเวทมันก็มีอาชีพออกมาอีกรู้สึก alchemist ออกมามั้งถ้าเล่นโจรกับนักเวทอะ ถ้าเล่นนักดาบกับนักเวทมันจะมี necromancer
อันนี้ อันนี้ ขอลองไปเสี่ยงแล้วกัน ตายเป็นตาย
สอง turn อะ
อืม
strike ได้สอง turn ก็ชนะก็มีโอกาสชนะอยู่ แต่กูว่าถ้ามึงเปิดไพ่ได้หลังมึงตายแน่
อ่ากูตายละ
มึงดู magic มันแน่นอน
อืม
แรง ปัง
เอา
อุ้ยเลือดเยอะ
งั้นโอเคกูจะแลกแล้วกูแลกแล้ว
เลือดเยอะต้องอีก turn หนึ่งต้องเปิดไพ่ได้ก่อนแล้ว strike ไป เอาชนะเลย
อืม กูแลกแล้วไงกู
2 เวลเอาไป2 เวล
โคตรเจ็บเลยเมื่อกี้
รางวัลคุ้มค่าไหม
โอ้ย
เวลเดียว
อืม
โอ้กดเลือดยิกเลยอ่ะ
ก็ต้องกูว่ารู้สึกว่าเลือดต้องมีไว้ใช้หน่อยแล้วแหละ
กดเลือดยิกเลยอ่ะ
อืม
เลือดจะเท่ากูแล้วอ่ะ แต่ต่อให้เลือดเท่ากูกูก็ยอมแต่กูพอใจแล้วเลือดกู
อืม
โอ้เย่ ไม่ต้องคิดเลย
เย่เข้าม่วง
ไม่ดู status ด้วยเข้าเลยเวล 24 กับ17เปิดไพ่ไม่เป็นด้วยนี่
เย่เข้าม่วง
โอ้ได้แพ็คมันเยอะว่ะ สไตล์มาไอ้สัส
น่าจะหลบได้นะ
มิด
อุ้ย
ดีนะ save ไว้ นี่ไงหลบได้ เดี๋ยวกูแก้แค้นต่อ
เต็มเนี่ย
มอนเมืองนี้โหดมอนเมืองนี้โหดปืน
โอ้ยเอาแค่นี้ไป
ของเวทไว้ กูตั้งใจอยู่แล้วว่ากูยังไม่ขายไว้เผื่อเวลามันกูตายมันได้ขโมยพวกนี้ไปแทน
เอ
นี่คือแผนกูฉลาดไหมล่ะไอ้สัตว์
ไม่รู้
เอ็ดแม่ดีกับมันมาขโมยวุฒิมึงในตัวต้องวิ่งไปซื้อใหม่อะลำบากไม่สายใช้หมัดต่อยอะ
อ้าวอ่ะมันจะการทำไมเนาะ
Family
อือ
Out of my way.
On my way ในขณะกูปราบบอสม่วงกูยังไม่ได้ผลนี่เท่าไหร่เลยเฮีย มึงจะมาเป่ายิงฉุบกูอีกไอ้สัตว์กูบอกไม่มีตังค์ไอ้หน้าประจวดเลย <laughs> มึง ให้โคตรเฮียเลยกูไม่มีตังค์มันยังจะมาเป่าจังเกนโป้กับกูอีกเยสไปเปลี่ยนอาชีพแล้วเว้ย
เปลี่ยน ให้พีคมัน
เป็น magician คนอื่นเขาเปลี่ยนอาชีพไปแล้วกูยังไม่เปลี่ยนเลย
มันเปลี่ยนเป็น magician อะไรมันเป็น magician อยู่แล้วไม่ใช่
มันเป็นนักรบ
เอามันเปลี่ยนเป็นนักรบเหรอ
มันเป็น warrior ตั้งแต่เดิมอยู่แล้ว
อ๋อเปลี่ยนเป็น magician อ๋อแล้วมันจะได้นี่มา necromancer มามั้งถ้าจำไม่ผิดนะกูจำไม่ค่อยได้
อืม
เท่เหมือนกันอาชีพนั้นน่ะ สายเวทก็ได้สายตีก็ได้
อืม โอ้ย การเวทอีกแล้ว อ้าวเย็ดแม่
ผมโดนเวทโคตรแรงเลยปืน
กูต้องมีของการเวทว่ะ
เมืองนี้ซื้อไปดิแต่ของกันเวทอะแพงเกือบแสนอะ
กูยังไม่มีตังค์สักกระบาทติดหนี้อยู่เลย
5-6 หมื่นอะ คือไอ้พวกอะไรที่เกี่ยวกับเวทมนต์อะชิ้นเดียวอะเท่ากับมึงซื้ออาวุธและโล่ได้เลย
อืม
เล่นนักเวทจะต้องรวยหน่อย
อืม จะเป็นนักเวทที่ damage แรงมาก <laughs> กูพูดได้เลยว่าเป็นนักเวทที่ damage แรงมาก
แรงอยู่ถ้ากูเล่นนะกูก็เคยเล่น ตัวปอนถ้าเล่นนักเวทก็สนุกเหมือนกันปืนกูบอก
อืม
มึงเจอ monster พวกนี้มึงไม่ต้องกลัวเลยเพราะมันสายเวทมึงสู้มึงไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ส่วนใหญ่ monster มันสายตีมันจะโกงแค่ไหนมันเวทอย่างเดียว
เย้มันใช้ท่าอะไรวะ โอ้โหติดพีษอีกเอ้ยหลบได้ด้วยความโชคดี speed กูยิ่งน้อยๆอยู่
ไอ้ท่านั้นถ้าหลบไม่ได้เหี้ยมากนะ
โอ้โหแม่ตัวถึก
ถ้าหลบไม่ได้เหี้ยมากท่านั้น
ไอ้มันจบ week แล้วป่ะ
อีกวีคนึง
อีก week อะไรวะ
มึงกำลังพีคเลยเหี้ยเนี่ยมึงเลเวล19เห็นเปล่า
อืม
อันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ด้วย เห็นป่ะก็มันมีอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวอ่ะ
<laughs> อารมณ์ peak
มึงกำลังพีคเลยให้มึงได้ที่โหลก่อนดิ
เห็นแม่ต้องรอครูที่โลอีกต่างหาก อืม เจ็ด
กูยังไม่ฟื้นนี่หว่า
จุดเก็บตังค์นี่ว่า โอ้
สู้ต่อไป
ดีนะได้ก่อน
อ่ะมึงได้อาวุธใหม่มาแล้วเหรอ
ยัง
เนี่ยมึงได้ตังค์ฆ่าบอสไปดิ มึงไปเสี่ยงบอสแดงทีเดียวมึงได้ตังค์ซื้อครบชุดเลย
กูก็อยากเสี่ยงอยู่หรอกนะกู warrior แล้ว ฟื้นแล้วมึงอ่ะ
ไปแล้ว ดีฟินกลับมาแล้วครับมีผู้ใส่ไม้ให้ด้วย
<laughs> โดบก่อนเลย
โดบก่อนเลย กูแก้แค้นไอ้เหี้ยยักษ์ ไตรกูเหรอ ไตรกูเหรอ
ถ้าไม่ใช่สไตล์เองว่ามันตีมึงตายป่ะ
ไม่ตายหรอกเลือดกูเยอะ แล้วกูใส่อาวุธชุดเมืองใหม่มาแบบกูไม่ใช่มึงนะที่เดินมายังเอาชุดเมืองสองอยู่อะมาชุดนี้แล้ว
เอ
ไม่ตายเผลอๆหลบได้ด้วย
นักเวทสายตี โคตรโหดเลย
เล่นได้แล้วมันเล่นเป็น Necromancer มันก็เล่นสายตีได้ไออาชีพเนี่ยที่มันจะปลดออกมา แล้วเฟี้ยวด้วยชุดเฟี้ยวเลยแหละ
กูก็อยากกลับเมืองเนี่ยอ่ะ กูทำ damage ให้มึงมาสานต่อแล้วกัน
ไปไม่ทันหรอกมันฮิวตัวเองได้
เอาเหรอ
กูจะเดินไปถึง
งั้นกูขอวัดดูแล้วกันตายเป็นตาย
มึงต้องชนะมัน2 turn อ่ะเปิดไพ่ได้ก่อนอ่ะมันตีมึงไม่ตายหรอก turn หนึ่งอ่ะ มึงได้ดูไพ่มาไม่ใช่เหรอ เนี่ยตายไปเดี๋ยว
กูสตาร์ทไปเลยวัดดวง เฮือ
แล้วอีก turn หนึ่งเปิดไพ่ได้ก่อน แต่กูว่าคงไม่มี turn ต่อไป เพราะมันจะใช้เวทใส่มึงที่รุนแรงมาก
ใช่แล้วกูตายแน่ เอาเย็ดไม่เกือบตาย
อุ้ยแม่มึงถึกโอ้ดีนะมึงกดเลือดไปใช่ไหม เย็ดแม่เลือดเหลือ9กูขอแก้แค้นเถอะ กูขอโทษ ที่กูเก็บบอสตัวนี้ไม่ให้มึง
เอาเถอะตามใจเลย <laughs> กูว่ากูมีสิทธิ์ตายสูงอ่ะเพราะกูดูแล้ว
ด้วยจริงๆ
ความเป็นดวงกูไม่น่าจะเหลือเลย
เอาไอ้เหี้ยสไตล์อีกหลายสัตว์
เย็ด อ้าวมึงไม่กดเหรอ
ไม่โกรธไอ้เหี้ย
อ้าวชิบหาย
กูไม่รู้มันจะสไตล์เพราะถ้ามันไม่สไตล์มากูไปกดเคาน์เตอร์กูตายนะ มันตีแรง ตายนะ ไอ้เหี้ยยักษ์นี่2ไฟอะนะ ไอ้สัตว์ เย็ดแม่ทำกูหลับ6 turn อะ
เย็ดแม่เป็น devil แล้ว <laughs> ชิบหาย สัปดาห์นี้แม่งยิ่งกว่าผีอีกนะเนี่ย
อ้าวเป็น devil เลยเหรอ
เป็น devil
เอามันตั้งใจเดินเป็น devil นี่หว่า
โอ้โห
ไม่เป็นไรกูหลับอยู่มึงระวังตัวไว้มันไล่ฆ่าพวกเราแน่นอน คอมภาคนี้มันไล่ฆ่าพวกเราแน่นอน
เอ็งว่ากูตีธรรมดามันตายไหม ไอซี มึงว่ากูตีธรรมดามันตายไหมเลือดมันให้
ตายคิดว่าน่าจะตาย
ตายใช่ไหม
ถ้าเป็นกูจะตีธรรมดา
เอ้ย
เนี่ยได้ตังค์ด้วย ปลดหนี้ปลดสินเลยพีคเลยร้านอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอีก
โอ้ยกูจะรีบกลับไปกลับเมืองละ
เย็ดแม่เลเวล 20โหเลือดเยอะด้วย
70,000ตรงใจแอนมึงเลย มึง
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ได้ล้างแค้นกับใจแอนละ
ไม่ใจแอนอะเป็นบอสเลยไง
นั่นแหละไม่เว้ยมันจะเป็นบอสตัวใหม่มาไม่ใช่ใจแอน
โอ้โห เอ็ดโด มี40ด้วยเหรอ
เป็น13 วัน2 วีค มันเล่นพวกเราแน่กู
กูหยองเลย
มันเดินประมาณ2 turn อ่ะมาหามึงอ่ะ มันมาหากูไม่ได้ เพราะกูหลับอยู่
เอาสักกูหยองเลยเฮีย
แต่ turn นี้มันยังเดินไม่ถึงหรอกอีก turn นึงมันก็เดินเล่นอยู่ได้ฆ่าบอสได้มันเดินไม่ถึงหรอก
กูใส่ curse ใส่มันได้ป่าวะ
All right.
status มันเหี้ยมึงจะยิงมันโดนปะล่ะ
ไอ้นี่มันเหมือนท่าทอยเต๋าบอกว่าไอ้ 10 อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ทอยสาวมันเก็บ point ใช้ท่า
โอ้โหชิบหายเลยรู้สึกกูกลัวละ กูกลัวมันจะฆ่าเราก่อนนะดิ
มาละ มา turn นี้ยังเดินไม่ถึงหรอกต้องอีก turn
ไม่มันใช้ skill ใส่เราเปล่าใส่เรามันแรงไม่ใช่เหรอ
แต้มยังน้อยอยู่มันใช้ skill สาราไม่ได้มันจะมี skill แบบว่า1จับเราไปหามัน2ให้เราไม่ให้เราเข้าร้านค้ากับไอ้ช่องพวกนี้มันปิดได้แล้วให้เราลงช่องธรรมดามันเดินมาใส่เรา
1 2 อ๋อ
แต่มันอยู่ที่มันเก็บแต้มด้วยมันต้องใช้
กูรีบเข้าไปใช้ซื้อของ item อาวุธไว้ก่อนดีกว่า
Hey there!
เฮ้ยแด
ต่อไปกูตื่นแล้วใช่ ปะ
Which one do you want?
Hey there.
เฮ้
Hey there.
เฮ้ย เฮ้ย ไอเชี่ย กดกูเผลอซื้อเบิ้ล
รวย
<laughs> กูเผลอซื้อเบิ้ล
ซื้อโล่สองอันรวยจัด ไม่ต้องร้อง
โอเค ไม่เป็นไร See you later มึงฟื้นมาแล้ว you will be back แล้ว เซ โดบยาไปตามจัด เดี๋ยวกูขอดูแป๊บนึง โอเค ไมค์ยังทำงานอยู่ กูรู้ว่าไมค์แบตหมด
ตอนนั้นมันฆ่าเรา กูก็ไม่กลัว
มันเอาตังเราไปได้หมดเลยเปล่าวะ
เอาทุกอย่างแต่กูว่ามันไม่น่าจะเอาตังค์มันคงจะเอาไอ้เนี่ย
อาวุธ
คงจะแกล้งเรา
ตึงดึง หมาป่าสายอะไรวะเนี่ย สายสมดุลมั้ง เย็ดได้ค่าแล้ว
หายทำไม ตายวะไม่ตาย
เอ้ยไม่ตายด้วยเอ้ยตายเฮียมีการลีลาด้วยนะ
ตาย ตาย
ถอยมีการถอยแล้วก็
นี่ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ลุ้นนะไอสัตว์ลุ้นนะ ต้องรีบกดไว้ก่อนละตีเบาเหลือเกินไม่เคยกดเลย
<laughs>
<laughs> ตีเบาเหลือเกินต้องจบไม่ได้ใน turn เดียว เอามันได้ point ละ
คอยมันครบแล้วใช่ไหม
เอาใช้เลยนี่ไงห้ามเข้าช่อง item เนี่ย
ห้ามเข้าร้านแล้วใช่ไหม
ห้ามเข้าร้านอะไรพวกนี้
โอ้ยเชี่ยไอ้กูอยากเข้าร้านค้าก่อนนะเนี่ย
เอ้ยเข้าได้เว้ย ห้ามเข้าร้านค้าอย่างเดียวแต่ว่าเข้าช่อง item อะไรพวกนี้ได้มันจะมีท่าที่มันปิดไอช่องพวกเนี้ย
อ๋อ เฮ้ยกูอยู่อ๋อ
เพราะถ้ามันเข้าพอมันปิดไอช่องพวกนั้นอ่ะเราจะหนีมันไม่ได้ไงถูกป่ะเพราะมันลงมาสู้ได้เลย
อืม อ๋อ
เนี่ยก็ยังเข้าได้อยู่มันปิดครัวอย่างมันก็ยังเข้าได้อยู่นี่ไง
เดี๋ยว
วัดเลยอ่ะปืนเย็ดเค
ไม่วัดกูแค่อยากดูมึงดูคิดดูกูจะเข้าไปวะ
มึงมีอาวุธเมืองใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
กูมีก็จริงแต่กูอยากไปเปลี่ยนอาชีพก่อนไง
ก็แล้วแต่มึงก็
โอ้มึงคิดดู
เข้าไป แล้วแต่มึงไม่วัดกูเก็บนะกูเก็บหมดอ่ะมึงไม่มีบอส
กูขอเสี่ยงแล้วกันเพราะไงเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนอาชีพกูขี้เกียจมันเดินเสียเวลา มา
มึงไม่มีบอสให้มึงฆ่านะออกมันเป็นบอสไปเลย เอาละปืนอ๋อมึงได้ก่อนนี่หว่ามึงตีมันไม่ตายอ่ะใจแอนตั้ง2 turn ยังไงก็ไม่ตาย
ไอสัตว์ไอ้
ต่อให้เป็นกูก็ไม่ตาย
power poke เย็ดแม่ power poke
ตายปอโปกตายนะปืน
อ้า
9999ตาย
ย
ไม่มีทางป้องกันมันเป็น skill พิเศษของมันกด X เหมือนที่กูกด X หนีอะ Escape อะแต่มันเป็น
อ๋อ
X ของมันอะมีโอกาสอย่างเดียวก็คือติดหรือไม่ติดถ้าติดก็คือตาย999
กูก็ไปอยู่เมืองสองเมืองที่มันอยู่
ไม่มีทางป้องกันไอ้เหี้ยนี่แม่งโหดจริงแค้นฝังหุ่นระหว่างอ๋อห้ามใช้ของห้ามใช้ item
แต่มึงเข้าไปสารต่อกูได้นะแทงจึกก็ตายแล้ว ก็กูลด damage ลดเลือดให้มันไปแล้วไม่ใช่เหรอครึ่งหนึ่ง
ไม่ต่อให้มัน
อ๋อมันฮิวได้ใช่ไหมตัวเนี้ย
ฮิวได้ต่อให้มันไม่นี่กูก็สู้อยู่ดีอะกูสู้ กูฟันไม่เลี้ยง
เดี๋ยวกูกลับไปเมืองเก่าให้ไวๆให้รีบไปเปลี่ยนอาชีพดีกว่า Go me กูรอก่อนไงกูไม่ฟื้นกูตาย
เอาเหรอ มันจะใช้อะไรกันมึงไม่มีแต้มมันนี่มึงใช้ไปหมดแล้วนี่ใช้ควยอะไร
มันใช้ 20เองมันใช้น้อย
เดินมาดิอยากมาก็มา นี่มาจริงด้วย
เย็ดแม่มาจริงด้วย
<laughs>
มาจริงด้วย โอ้โห
เอาเลือกไพ่ได้ก่อนด้วย ไม่เป็นไรกู save นี่ ยัดแม่ไม่ต้องสืบเลยยังไงก็ตาย
ไม่ต้องสืบมึงยังไงก็ตาย
ไอสัตว์
ไม่ให้หนีด้วย มันทำมาเพื่อแค้นมึงเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันทำมาเพื่อแค้นมึงเลยเนี่ย
ดูมันจะเอาอะไร
โหเรียกว่าโคตรเยอะเลยอย่าบอกว่ามันทิ้งอาวุธโอ้ดีเมือง
เอาเมืองเอาเมืองกูก็จะไม่มีเมืองเลยคราวนี้ก็จะเป็นโหล แล้วก็คือ
คือเรา
แล้วถ้ามันไอเนี่ยถ้ามันกลับมาเป็นคนปุ๊บมันจะเลเวลเท่ากูเลย
งาน ไว้ แค่นี้ก่อน
มันจะเลเวลเท่ากูเลยเฮ้ยไม่รอพวกเราฟื้นมาก่อนวะ นี่มันเดินอยู่คนเดียวนะ turn เนี้ย
มัน1 ชั่วโมงแล้ว ไว้คอนหลังดีกว่าครูยังไม่ได้ทบทวนการบ้านบทเรียนเลย
ไม่ต้องบทไม่ต้องทวนแล้วไม่ต้องเรียนมั้งแล้ว
เหตุแน่ ไว้คราวหน้าคราวหน้า
โอเคเพื่อนกูเห็นว่ามึงโหดไกลนะ
เอ๋โอเนกายโอเคครับว่าส่วนนี้เราขอพักในส่วนของ Dokapon Kingdom เพียงนี้กันตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่นะครับผมเรากับซีตายหมดละเหลือมันคนเดียวโอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ